ถ้าเป็นยอดของผู้จัดเองนะเราโตมากกว่านั้น เพราะลูกค้าเราเพิ่มมากกว่านั้น นะครับแต่ถ้าเป็นยอดของการขายรถเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยณเวลานี้เนี่ยผมยังไม่สามารถจะไปกำหนดได้ว่ามันจะโตขึ้นกว่า ปีที่แล้ว มากกว่า 12% หรือเปล่าเนื่องจากว่า เมื่อผู้ประกอบการรถจีนเข้ามาเยอะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาร่วมงานกับเรานะครับ แล้วก็แคมเปญอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจาก ตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดไว้ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อเขามาร่วมงานกับเราเนี่ยเขาคงจะมีเรื่องของราคา นะครับซึ่งก่อนหน้างานเราเมื่อ2อาทิตย์เนี่ยเขาก็ประกาศลดกันไปแสนแสนกว่าต่อคันแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อแน่ครับว่าเมื่อเข้ามาในงานเนี่ยเขาคงจะมีอะไรที่เล่นมากกว่านั้น นะครับดังนั้น ก็ตอบเป็น2คำถามนะครับที่ทางคุณถามถ้า เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราโตมากกว่า 12% ครับ แต่ผลพูดในภาพรวม ผมก็ยังไม่กล้าที่จะไปกำหนดว่ามันจะมากขึ้น 35,000 คัน 40,000 กว่าคันยังไงก็ตามผมยังไม่สามารถจะคาดการณ์เพราะว่า เรื่องของรถจีนนะครับดังนั้นเนี่ย มากกว่า 12% แน่นอนเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเราอยู่ที่ประมาณ ยอดขายเมื่อปีที่แล้วทั้ง 40,000 กว่าคันนะครับ 40,000 กว่าคันตอนนั้นเรายังไม่มีจีนเข้ามาร่วม3หรือ4แบรนด์เนี่ยนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาผมก็เชื่อแน่ครับว่าอย่างไรก็ตามเราโตขึ้น ครับ